และนี่ก็คือแตงโมนะครับ เขาก็จะตัดทิ้งไว้นะฮะ ตัดทิ้งไว้ก็รอคนเก็บใส่กระสอบนะครับ ก็จะทำงานกันเป็นทีม กระสอบหนึ่งก็จะใส่ไม่เยอะนะครับ ถ้าลูกเล็กก็ประมาณ 4 ลูก ลูกใหญ่มาอีกเบอร์หนึ่งก็ประมาณสัก 3 ลูกนะครับ พอถ้าลูกจัมโบ้แบบนี้นะฮะ ลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็จะกระสอบหนึ่งก็จะใส่แค่ 2 ลูกเท่านั้น นี่บรรยากาศนะครับที่พี่ๆนะฮะภายในสวนแตงโม เขากำลังเก็บแตงโมกันครับ รายได้ต่อปีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ปีหนึ่งก็ได้ถือเงินแสนนะครับ สอบถามมาปีหนึ่งเขาบอกว่าได้ไม่ต่ำกว่า 300,000 บาท ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ดูพี่ๆเขาเก็บแตงโมนะครับ กระสอบหนึ่งก็มีไม่เยอะเนาะ ประมาณสัก 2 ลูก 3 ลูกนะครับ เยอะกว่านั้นไม่ได้ ปวดหลังนะครับ
<laughs> ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวนะแม่เนาะ ยกไม่ไหวนะครับ นี่คือทอผ้า
จากไหนมานี่
ฮะ
ตรงไหนมา
มาไกลเลยครับ จากพิษณุโลกครับ
โอ้
มาเยี่ยมชมครับ